สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ BDI เปิดหลักสูตร LEAD รุ่น สอง เสริมแกร่งผู้นำภาครัฐและเอกชน ให้ใช้ Big Data และ เอ ไอ ขับเคลื่อนองค์กรสู่ความยั่งยืน โดยหลักสูตรเน้นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างรอบด้าน พร้อมศึกษาดูงานและสร้างเครือข่ายผู้สนใจ ติดตาม LEAD รุ่น สาม ปี หกเก้า ได้ทางเว็บไซต์ BDI
สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่นะคะหลักๆเป้าของเราก็คือทำให้ประเทศนี้ใช้ประโยชน์ข้อมูลเชิงวิเคราะห์ในทุกภาคส่วนให้มากขึ้น เราก็ต้องยอมรับว่าเวลาที่เราใช้คำว่าใช้ประโยชน์ข้อมูลเชิงวิเคราะห์ความหมายของมันก็คือการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์แล้วก็ เอ ไอ สร้างความเข้าใจพื้นฐานให้คนเข้าใจ เอ ไอ เหตุผลที่เราขึ้นมาแล้วก็จัดหลักสูตรที่ชื่อว่า LEAD นี้ขึ้นมาสำหรับปีนี้ก็คืออย่างหนึ่งก็คือการให้ความรู้กับผู้บริหารระดับสูงว่าปัญญาประดิษฐ์มันคืออะไร ข้อจำกัดของมันคืออะไรสิ่งที่มันทำได้ แล้วเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงทุกวันเนี่ยเราต้องจัดการองค์กรเราให้มัน agile พอที่จะรองรับเทคโนโลยีนี้อย่างไร มันก็เป็นเป้าหมายที่ทำให้ผู้บริหารทางภาคเอกชนและภาครัฐเมื่อเข้าใจเรื่องนี้ก็น่าจะดำเนินส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้ประโยชน์ข้อมูลเชิงวิเคราะห์ได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นหลักสูตรไม่ยาวที่สร้างความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยี ก็อาจจะเข้มข้นนิดนึงในเชิงของ เอ ไอ ค่ะอะอย่างคำว่าความสำคัญของข้อมูลนะคะอย่างอย่างเวลาคุณมองถึงภาครัฐอย่างเงี้ยตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ แล้วเราก็มองว่าเออธุรกิจท่องเที่ยวมันหายไป ทีนี้การที่เราจะวิเคราะห์เพื่อจะปั่นเศรษฐกิจท่องเที่ยวมันขึ้นมาเนี่ย คุณก็ต้องมีข้อมูลเชิงวิเคราะห์นะเช่นตอนนี้คนที่เข้าประเทศมากที่สุดสามอันดับแรกคือใคร ใครกำลังเพิ่มขึ้น ใครกำลังลดลง แล้วการที่จะลงเม็ดเงินไปจะไปห้ามการตกของจีน หรือจะไปเพิ่มการขึ้นของอินเดีย หรือเราจะสนับสนุน top three เหมือนเดิม หรือมีประเทศไหนที่กำลังมี exponential growth ในการเข้าประเทศเราแล้วเราควรสนับสนุนมากขึ้นเนี่ยวิธีการคิดหรือวิธีการแบ่งสรรปันส่วนพวกนี้หลาย ๆ อย่างมันก็อยู่ที่ Data ในเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมคะในเรื่องสังคมก็เช่นเดียวกัน ตอนนี้สิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ การที่เราจะเข้าใจว่าเอ้ยเราอยากจะเป็น net zero ลด carbon footprint เนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจว่าวันนี้ footprint คุณเท่าไหร่อยู่ ทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของการรวบรวมบูรณาการแล้วใช้ประโยชน์ Data เชิงวิเคราะห์เพราะฉะนั้นนี่นี่ของภาครัฐนะคะถ้าเป็นเอกชนเนี่ยเวลาที่เศรษฐกิจมันมีปัญหา แล้วคุณต้องการวิเคราะห์ คุณจะทำอะไร คุณจะเพิ่มรายได้ คุณจะเพิ่มผลกำไร คุณจะลดต้นทุน คุณจะ optimize process ไหนในบริษัท เพื่อทำให้อะไรมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นการวิเคราะห์ที่เราใช้ข้อมูลเชิง Data คุณอยากรู้ว่าลูกค้า segment ไหนกำลังขึ้น segment ไหนกำลังตก เขาต้องการอะไรจากคุณ คุณจะโฆษณาขายสินค้าอะไรให้เขา พวกนี้มันก็เป็นเรื่องของ Big Data Analytics ทั้งนั้นเลยค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีท่านปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งท่านก็จะให้วิสัยทัศน์ว่าประเทศเรากำลังพุ่งเป้ามาในเรื่องของ Data เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Sustainability อย่างไรนะคะดิฉันน่ะก็คงจะเข้ามาพูดต่อแล้วก็ให้ให้ภาพรวมว่า เอ ไอ มันแบ่งเทคโนโลยียังไง อะไรที่เราต้องต้องเข้าใจมันพื้นฐานก่อน แล้วตลอดคอร์สนี้ก็จะมีหลาย ๆ คนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ การทำ Digital Transform การใช้ เอ ไอ การทำความเข้าใจในเชิงของ Sustainability การคิด Design Workshop ว่าเอ๊ะเราจะ คิดโปรเจกต์ใหม่ ๆ โครงการใหม่ ๆ ที่เหมาะสมเข้ากับบริบทขององค์กรเราได้อย่างไรค่ะ รุ่นแรกก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จในความรู้สึกดิฉันนะคะ ก็คือมันมีการพัฒนาเกิดขึ้น ในรุ่นที่ สอง เราก็อยากเห็นว่าทุกๆคนที่เข้ามาอบรมเนี่ยสามารถนำเอาความรู้กลับไปบริหาร กลับไปใช้ กลับไปสร้างเครือข่ายให้เข้าใจกันในองค์กรมากขึ้น คนที่เป็นเทคโนโลยี provider คนที่เป็นเทคโนโลยี consumer ได้เจอกัน แล้วก็เข้าใจบริบทของวิธีการพัฒนาได้มากขึ้น ก็เป็นเป็นความคิดเห็นที่ดิฉันมองว่าเออถ้าถ้าเราได้ได้ตรงนี้คือแต่ละองค์กรที่เข้ามาอบรมได้การพัฒนาในส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ดีค่ะอ๋อแน่นอนค่ะโอกาสที่ เอส เอ็ม อี จะได้ใช้ประโยชน์จากภาครัฐนี้เป็นเป้าหนึ่งของ BDI เลยเนาะว่าเราเกิดขึ้นมาเพื่อจะระดม Data จากรัฐ เอามันมาประมวลผลย่อยให้อยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็ส่งให้ธุรกิจดู เรามีการทำไปบ้างแล้วอย่างสายท่องเที่ยวอย่างเงี้ย เราดึงข้อมูลจากคนเข้าเมือง เราดึงข้อมูลจากกระทรวงท่องเที่ยวจากวัฒนธรรม จากทททเนี่ยมารวมแล้วสร้างเป็น dashboard เพื่อให้เอกชนเข้ามาดูแล้ววิเคราะห์ธุรกิจของตัวเองได้จากรายคนที่ depend on ธุรกิจท่องเที่ยวนะคะก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ แล้วมันก็ขยายตัวต่อ เพราะฉะนั้นเป้าหลักๆ คือถ้าคุณพูดถึงคำว่า sustainability tourism sustainable tourism เนี่ยมันก็คือท่องเที่ยวบวกสิ่งแวดล้อม medical tourism มันก็เป็นสาธารณสุขบวกท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นการที่เรามีแพลตฟอร์มกลางที่ทำให้รัฐสามารถที่จะ deposit data ลงมาแล้วแล้วนำมาวิเคราะห์ข้ามกรมกระทรวงได้ก็น่าจะเป็นเป็นเป็นผลดี ซึ่งถามว่าในอนาคตเรามีแผนนี้ไหมเรามีแผนแต่วันนี้แล้วบางเรื่องถูกทำไปแล้ว ในอนาคตอันใกล้มันน่าจะได้ดีกว่านี้ หลังจากเริ่มงบประมาณปี หกเก้า ที่เป็นอะไรที่เร็วกว่านี้สะดวกกว่านี้ค่ะจริงๆ แล้วถ้าเข้ามาที่เว็บไซต์ของ BDI นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ดี ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่ให้ดูนะคะ แล้วก็อย่าง Course Lead เนี่ยเราก็คงเปิดรับรุ่นที่ สาม แล้วก็คงทำต่อเนื่อง เทคโนโลยี เอ ไอ มันเปลี่ยนแปลงตลอด การที่เราสามารถที่จะ adapt หลักสูตรได้เร็ว แล้วก็agile แล้วก็ใช้คนในช่วยกันร่วมกันได้เนี่ย เราก็เชื่อว่าในในทุกปีเราคงจะสามารถปรับให้เนื้อหามันทันสมัยตามเทคโนโลยีได้ทัน ก็สามารถไปตามได้ที่เว็บไซต์ของ BDI ได้เลยค่ะ